สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเรียนทำลาบเป็ดกันค่ะ เป็นคนทำกับข้าวไม่เก่งนะคะ ต้องฝึกทำไปไม่งั้นก็ไม่ได้ทานนะคะ ทำไปเราก็คิดไปนะคะว่าจะมีกลิ่น กลิ่นคาวกลิ่นเป็ดไหม เพราะว่าเราทำครั้งแรกนะคะ ต้องขอขอบคุณ YouTube นะคะ ที่แชร์ความรู้วันนี้ดิฉันจะมาฝึกทำกันดูค่ะว่าจะประสบความสำเร็จหรือ เครื่องปรุงนะคะก็มีตะไคร้หั่น เราก็จะเลาะหนังเป็ดนะคะ เอามาทอดให้กรอบเลยค่ะเพื่อนๆ ทอดไฟปานกลางนะคะ เราก็จะใช้นะคะข้าวเหนียวคั่ว รวมกับตะไคร้หั่นนะคะ แล้วก็พริกนะคะ พริกแห้งใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ขิงนะคะ เอามาคั่วเสร็จแล้วก็เอามาปั่น ปั่นรวมกันเลยนะคะ ให้ละเอียดนะคะ
ยายกันไปทุกถิ่นทุกทาง จงหักกันนะ ใจดำเฮานา
ทอดหนังเป็ดนะคะ ที่แล่ออกมาจากเนื้อนะคะ เราก็ใส่พริกทอดไปนะคะ กับใบมะกรูดนะคะ เอาไปดับคาวเป็ดนะคะ ทอดให้กรอบเลยนะคะ สับเลยค่ะ สับเป็ดเลยค่ะ สับไปเต้นไปด้วยก็ได้นะคะ เพื่อความอร่อยค่ะ เต้นเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> จะได้อร่อยนะคะ หลังจากนั้นก็เอาเป็ดมารวนนะคะ เราก็นำเป็ดมารวนนะคะ รวนให้สุกเลยนะคะเพื่อนๆ จะได้ไม่คาวนะคะ ใส่น้ำปลาไปด้วยค่ะ เราจะใส่น้ำปลาด้วยนะคะ ตอนรวน เหยาะน้ำปลาไปเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะซอยหอมแดงนะคะ มะนาวนะคะ หั่นขิงนะคะ แตงฟาไว้นะคะ ไว้โรยหน้านะคะ ใส่น้ำตาลค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยหอมแดงซอยนะคะ ข้าวคั่วนะคะ ตะไคร้ที่เราปั่นไว้นะคะ พริกขั่วนะคะ ขิงข่าที่ปั่นไว้นะคะ
Schatzi! Schatzi! Meine Fenster immer noch auf.
เต้นไปทำไปนะคะ ลืมขั้นตอนบีบมะนาวนะคะเพื่อนๆ ใครชอบเผ็ดมากก็โรยพริกป่นไปได้นะคะ อันนี้ทำเผื่อฝรั่งด้วยนะคะ ไม่เผ็ดมากค่ะ ลืมบีบมะนาวนะคะ ลืมเอาภาพมาต่อนะคะ เสร็จแล้วก็มารับประทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณ ขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ